อุ
เอาไหมเอาไหม้
ย
เอาไหมเอาไหม
<laughs> พ่อแม่พี่น้อง อุ้ยไผสิไหวงามซ้ำเจ้านะบ่มีอีกแล้วมาดามเว้ย
เพิ่นตั้งฉายาให้ว่าไหนเพิ่นว่าอันเทพเพิ่นว่าอันเทพธิดาแห่งผักป่าเพิ่นว่า
บุ้ย
<laughs> ขอบคุณนะ
จอยสิจอยจอยสิตั้งชื่อให้เลยราชินีแอนเทพธิดาของผักป่าจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ไว้ มามามาพ่อแม่พี่น้องปะมื้อนี้สิมาเป็นนางแบบให้คุณ
มา
Enjoy Lifestyle in Denmark เด้อจ้ะเด้อ
มาดามเฮ็ดมาสลูมจ้าจะเป็นนางแบบให้จอยวันนี้
งามคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ทันมีผู้ใดย่องย่องไปก่อน
น้องกันอยู่สองคนแหละพ่อแม่พี่น้อง
ไผสิบ่ย่องก็สร้างแต่ว่าแพทย์ก็สิย่องไปก่อนงาม
<laughs> พุ่นแล้วเสียงหัวเราะเพิ่น
เทิงผักเทิงคนบ่ได้เพิ่น
<laughs> หัวเราะจังซี่ล่ะอยู่ที่ทำงานมื้อนี้หมู่ก็หัวเราะเอาตายว่า
หัวหน้าย่างมาเห็นอันแพท มื้อเช้า เพิ่นย่างผ่าน แพทก็เพิ่นเข้างานมาสวยเติบสิบโมงกว่าเฮสแบนแพทว่า เพิ่นก็ ช่างเรียนว่าซั่นแพทก็เลยว่า เฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นย้านแพทเพิ่นตั้งการ์ด
<laughs> ตั้ง ตั้งท่ามวยใส่
ตั้งท่ามวยใส่เพิ่นย้านแพทเลยว่ามันนี่แม่นหยังเพิ่นน่ะสั่งกระดูกหมูให้แน่แพทว่า
<laughs> เออ
เอาจักโลว่าซั่นสิบโลแพทว่า
เออ <laughs>
เหี้ยไปแต่อยากหัว
เพิ่นเพิ่นย่านถูกลูกหลงลูกน้องพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
เพิ่นย้าน ลูกน้องเฮ็ดเส้นพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย
อืม
ลูกน้องเฮ็ดเส้น
พุ่นฟังเสียง
ได้ยินเสียงบ่จ๊ะ
พุ่น งามอุ้ยถือฝนนี่ ยอดอวบอันอวบกะอวบ
เบิ่งเบิ่งให้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนั่นนี่นี่นี่
พี่เนี่ยจ้ะ
นี่นี่สำหรับไอ้มือใหม่เด้อจ้ะเด้อมาเดี๋ยวพอดีได้โอกาสที่จะอธิบาย นี่จ้ะเบิ่งเพิ่นสิเป็นจังซี่ก่อนเด้อก่อนที่เพิ่นสิขึ้นมาเป็นต้นแนวนี้นี่
อธิบายจ้ะ
เนี่ยใบก็คือกันอยู่แต่ว่าใบแล้วก็สิม้างออกหน่อยนึงเนี่ยต้นเบี้ยน้อยเพิ่นสิเป็นแนวนี้นี่เห็นบ่เนี่ยเพิ่นจะเป็นเครือก่อนได้อพี่น้องแล้วเพิ่นค่อยสิเป็นลำต้นขึ้นมาจังซี่ให้เฮาได้เก็บเห็นบ่
อืม
นี่
โอเคค่ะโอเค
มือใหม่นี่ แล้วก็ถ้าบ่มั่นใจอธิบายอีกเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเพิ่นอันคอมเมนต์มากอะถือโอกาสอธิบายไปนำอันคลิปพี่จอยก็คือกันเบิ่งแพทกับเบิ่งพี่จอยก็คือกันจ้ะเบิ่งพี่จอยกับเบิ่งแพทเพราะว่าหยังพี่น้องเพิ่นมาเก็บแล้วก็อธิบายให้ฟังนำว่าไปเฮ็ดจังไดกินเพราะว่าผู้ลางคนเขามาใหม่
โอเคจ้ะ แมนจ้ะ
เอาไปคั่นส้มเด้อพี่น้องผักเสียนแซ่บแซ่บคือผักเสียนบ้านเฮารสชาติคือกัน แต่ว่าที่แซ่บกว่าบ่แม่นมานอกใจเด้ไม่ใช่นะจ๊ะ
แมนจ้ะ <laughs>
ต้องฟังให้จบเพิ่นกรอบ
แมนจ้ะ
แล้วก็เอาไปออมก็ได้เอาไปผัดก็ได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าได้เบิด
แมนจ้ะ
ได้หมดถ้าสดชื่นมันนะเถอะ
อืม
เออ นี่ละก็อธิบายให้ฟังมือใหม่ที่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นที่เพิ่นเขามาอยู่อย่าไปเก็บตัวนี้เด้ออันนี้ตำแย่เด้อจ้ะเด้ออันนี้ตำแย่นะจ๊ะ
<laughs> ตำแย่แล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องขั้นเท่เลยนั่นน่ะเอ้ย
จ้ะ ว้ายละตอดนี่ปากบ่มีได้จังตอดคนเป็นเงือดไหล
<laughs>
โอ้ยเงือดไหลไปทางพุ่นบ่เฮาอ้อมโพนอ้อมโพน
มาจ้ามามา ไปอ้อมโพนพ่อแม่พี่น้อง
สำหรับ จะอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องที่เพิ่น
เอาแน่นี่ยอดนี่เห็นบ่นี่นี่เห็นบ่นี่
ใส่ ว้ายจะได้จังยางขามเรา
พี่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 สามยอดวัวให้พี่
ว้าย ว้ายนี่
<laughs> พ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
วายวายพี่สองยอดพี่วาย
ว้าย ว้ายว้าย มาแล้วเด้อบัด
ม่วนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า
มวนมวนมวนกะอธิบายกันไปเพราะว่าหยังพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่ค่ะน้องเทื่อพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเฮาที่เพิ่นมาอยู่ต่างประเทศใหม่ๆจังซี่นะเพิ่นก็อยากเรียนรู้ไปนำเฮาพี่จอยสิได้มีผักแบบว่าเฮาก็แบ่งปันอันความรู้เพิ่นสิได้มีผัก
จ้ะจ้ะ อืม
สดแต่ธรรมชาติกินคือเฮาจังซี่นะ
แม่นจ้ะ
สิได้บ่เก็บผิดเก็บถูกเนาะแต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ให้มั่นใจก่อนเด้อจ้ะเด้อค่อยเก็บกิน
จ้ะ
อันนี้ก็ขอย้ำเด้อจ้ะเด้อ
พูนเฮ้ย พูนน่ะ ขนาดยืนอยู่กัน ทางพี่จนสะดุ้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จัดจัดฉากใหม่ก่อน
พูด <laughs>
ตาหน่อยลอยล้านข่อยนี่ มา ว้ายเหยียบเล่าเอาก่อน
น่ะบุ้ย
มาเด้อมาเด้อพี่น้องจ๋า
<laughs>
เอาลูกอวบๆเนาะ
จ้ะ
แล้วเริ่มเหี่ยวแล้วเห็นบ่นี่
เริ่มเริ่มเหี่ยวติแปลเป็นภาษาไทย
อืม
เริ่ม เริ่มเลียวขึ้นมา <laughs> ว้า
มันแปลว่าอะไรล่ะพี่น้องจ๋าเหี่ยวน่ะภาษาไทยอันนี้มาดามเห็ดก็ไม่รู้นะจ๊ะ
<laughs> ภาษาไทยบ่ค่อยบ่ค่อยบ่ค่อยแข็งแรงกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
ไม่ค่อยแข็งแรงจ้ะ โมโหเลยบ่าแวดแวดอยู่นี่ไม่รู้เลยจ้ะเหี่ยวเลี้ยวเหรอจ๊ะผู้ใดเพิ่นไว้
อืมอืมอืม
เลี้ยวเหรอจ๊ะพระสัน ยิ้ว เอาทางไหนคะ
ทางนี้จ้ะทางนี้ไปรถนี่
มามามาจับให้มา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 
เบิ่งมาดามพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งมาดามมื้อนี้มาดามโซ่เองเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า
สดชื่นแจ่มใส โซเองมาดามมาเองจ้ะ มาดามเฮ็ดกับสิผ้าเก็บผักตอนนี้มีพ่อแม่พี่น้องถามมาว่ายามได้สิฮอดหนาเก็บเฮ็ดมันอีกหลายเดือนเนาะพี่จอยเนาะ
แม่นใจโอ้ใจจดใจจ่อคือกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องพากันย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าเด้อกันคิดฮอดเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องจ้า
เริ่ม แมน ปีนี้ก็สิจะสองสาวจะจัดให้เต็มๆจะเอาแบบฟินๆเลยเด้อจ้ะเด้อให้พี่จอยทายมาเนี่ยย่านอยู่แต่ว่าอยากให้เบิ่งเบิ่งเนี่ยแล้วแล้วสิงกินคักๆเลยนี่
จ้า ตัวทาก
อะไรรู้ไหมตัวท้า
ตัวทากจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
แล้วไตขึ้นมาได้จังไดเอาหมู่เจ้าวิจารณ์ให้ข่อยฟังดู แล้วขึ้นมาได้จังใดนี่ข่อยก็เงิดคือกัน
<laughs> ใส่ความชำนาญใส่เป็นปร้มาจารย์แล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า
โอ เราใส่วิท่าโตเบาแท้
คักใช้ได้แล้วนี่
จะแม่นเจ้าคักนักอึ้งตึงอยู่ อืม
จนว่าจนว่ายอดกองพวกเรากองอีกแล้ว
แม่น
<laughs> แปลว่าอะไรกองยอดกอง
แปลว่าอะไรกล่องมาดิยอดกล่องนี่แปลว่าอะไรแล้วเริ่ม ไปเอาตรงไหนดีตรงนู้นไล่ทางนู้นมาไหมคะหรือว่าจะเอาทางนี้แล้วแต่
เอาทางนี้ค่ะ
โอเค
คุณแล้ว
<laughs>
ผู้กำกับพ่อแม่พี่น้องจ้า
มามามา
เอายืนอยู่อันภาษายืนท้ายลูกอันท้ายอันเจ้าซื่อๆเป็นยังแผ่นดินขึ้นเลื่อนลงเลื่อนลงสงสัยต้องลดหุ่นอีกแล้ว
เอาที่เป็น ที่เป็นแนวนั้น ที่เป็นแนวนั้นนักเกิบบ่
<laughs>
สิคอยสิเด็ดอันนั้นแน่เด้อเพราะว่าแพทย์สิเด็ดสันๆเราเริ่มแก่แล้วพี่น้องแก่แล้วเนี่ยแก่แล้ว เห็นบ่หันเฮาบ่ฟ้าวเก็บมีพ่อแม่พี่น้องเก็บไปยังหลายค่ะแค่หันเพิ่นกำลังอ่อนๆบ่ฟ้าวเก็บก็บ่ได้กินเพิ่นล่ะพี่น้องจ๋าเราก็อันนี้แล้วเนาะ
ใหญ่เร็วเหลือเกินช่วงนี้เพราะว่าได้ฝนพ่อแม่พี่น้องจ้า
วาย เพิ่นก็เจริญเติบโตตามธรรมชาติของเพิ่นนั่นแหละเฮาก็เก็บไปแล้วก็ไปคั่นไป
แม่นจ้ะ
อันนี้ไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งหุ่นเพิ่นอดบ่ได้เพิ่นลางคน
<laughs>
เพราะว่าก็พ่อแม่พี่น้องก็ได้เบิ่งคลิปไปนำแล้วก็พวกแพทย์ก็จะเก็บไปใส่ซองฟิตไว้กินเนาะ
อ่ะ อืม
เพราะว่านี่เห็นบ่ซ่าแล้วมาเก็บแล้วก็อันนี้เห็นบ่แล้วก็เหี่ยวไปแล้วเห็นบ่นี่
ขอปลาหลายพักเกิดขึ้นมาพร้อมกันทีเดียวพ่อแม่พี่น้องจ้า
ค่ะ แม่นจะจะเอาผักใจจะผักใจ
พี่ค่ะเทิงพ่นพี่ค่ะพี่ หลายผักเกิดขึ้นมาเท่เดียวพ่อแม่พี่น้องจะจักสิเก็บอันใดก่อน อัน ยามมื้อเช้าก็พากันยืนเฮ็ดงานจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าบ่ทันผักแหม
แม่นจ้ะ
ก็สิว่าแนวนั้นโซสิเลิกงานมาพากันใหญ่หนีไปหมดแล้ว
หวาย
ฮะ
ได้ฝนได้แดดซะล่ะ
แม่น
ไงแข่งกันฮ้องเอิ่นแพทกับพี่จอยมาเด้อมาเก็บมาเก็บ รอบ่ไหวถาบ่ไหวเหี่ยวซ้ำ
มาเก็บฉันแน่มาเก็บฉันแน่
<laughs> มาเก็บมาเก็บปะติ
อืม
เดี๋ยวเด้ออยู่หันละเด้อเดี๋ยวสิถามไปเอาหันอยู่หันละ
ค่ะ
ดูท่าซะก่อน เห็นบ่
ปูนเบิ่ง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 ท่าเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
ท่าสวยนะเก็บ
ปูน ยืนข้ามคลองขาเหียนเหียน
เจ้าล่มลงนี่นะมาดามเอ้ยนะเจ้าก็สิซุบดินนะจ๊ะ ไม่มีใครช่วยเจ้านะจ๊ะ
แล้วขายาวก็ขาจอยอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ก็ขาจอยอยู่
หน้าก็จะซุบไปเลย
ปุ่น ฟังฟังเบิ่งมาดามเก็บจอยกระดังแป๊ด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 ปุ่นแล้ว
เพิ่นก็อดบ่ได้เพิ่นก็ตะบะแตก
<laughs> มันตะบะแตกพ่อแม่พี่น้องจะได้ประกับหัวซุบลงไปน้ำเขา
อยู่หันละเด้อก่อนเด้อ
จ้า
นี่นี่ปีที่แล้วต้นเพิ่นเห็นบ่นี่นี่นี่
แมน
นี่คืองาเก่าเพิ่นเด้อพี่น้องจ๋าเห็นบ่เพิ่นสิเป็นลักษณะนี้งาเก่าเราเราเม็ดแล้วก็หล่น เอาในดงนี่ก่อนเด้อ
ไปจ้าไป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 
เห็นบ่ เห็นบ่ล่ะ
เห็น
บ่แนมแต่ตูดแล้วกันละกัน
ไว
เห็นแต่ตูดใบๆว่าติพี่น้องจ๋า
<laughs>
นี่แต่ตาหน่อยที่เป็นตาหักที่งามแท้
ไปไล่ไอ้ที่เอาเอาอุปกรณ์เธอออกจากกระตาฉันเดี๋ยวนี้
ฉันสิเอาไปเก็บผัก
ฉันจะไปเก็บผักเธอสิมาใส่อะไรการปลูกบ้านของเธออยู่นี่บ่ได้พะนะ โอ้ยฉันยืมเนี่ยบอกกันเลยบางสิ
อดคุณพี่
ค่ะ
เจ้าสิได้ขามมาน้ำแพทพุ่นน่ะเป็นดงอยู่พุ่นน่ะเห็นบ่
แมนอยู่เห็นอยู่เนี่ยตับหลาบอยู่นี่
เจ้าขามไปทางพุ่นเลยเจ้าเดินอ้อมไปทางพุ่นน่ะ อ้อมได้ไหม
ได้ค่ะได้
อ้อมไปนู่นเลยไม่ต้องข้ามมา
พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าเจ้าขาเหียน
ว้า
พี่บัดสิเว้าอ้อมไปอ้อมมาพี่น้องเจ้าขาเหียนมาสั่น
ทำทาเบาอ้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดได้แท้
ว่าสิเว้าตรงๆกับอ้อม
อันย่านใหญ่เครียดพ่อแม่พี่น้องบ่เครียดดอกบ่บ่หลุด
อ้อมไป อ้อมไปอ้อมมาบัดสิเว้าลง
<laughs> หมดแล้ว มึงแน่นี่จ้ะ เดี๋ยวคนขายเหียนผ้าเหล่ามงจักบาทกันเด้อ
เอาเอาแล้วเอารออยู่รออยู่
อือหือ พูดนะ
รออยู่จ้ะรออยู่
คือจังส่งอวบแท้เด้อเดี๋ยวนี้
เก็บเอาเก็บเอา
ช่วยกันทำมาหากินพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
การพ่อแม่พี่น้อง
พูดนะอู้หัวสุบ
เดี๋ยวนี้นี่ ที่เก็บไปงามๆนะแต่เขาเบิดนี่นี่ ที่ข้ามไปกินเองนะนี่พี่น้องแพ้ละเงือดหลาย เพราะว่าไผล่ะคือกัน
<laughs> ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องไปฟังพุ่นจ้ะ
เก็บให้เพิ่นก็ต้องเก็บงามๆเนาะแต่
แมนอยู่
ได้กินด้วยกันเขาก็ได้กินบ่แม่นให้เพิ่นบ่ได้ก็ต้อง
เจ้าของก็จงไว้กินคือกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเจ้าของให้กินโปม
โอ้เพิ่นโจกกินถึงจะมีเว้ย
อืม จกดินจากกล้องขึ้นมานั่น คุณนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปสิพาไปหามาดามเฮ็ด
เด้อ
คือสิฮอดง่ายบ่น้อ
บ่เป็นหยังเก็บมาละมาเรื่อยโลดบ่เป็นหยัง
พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้อง นะจ๊ะเฮ้ย พุ่น
จะเก็บละมาเลย
เก็บพระเก็บละเก็บเหล้าไปเลยพ่อแม่พี่น้อง
ลมลื่นชุ่มชื่นดีแห้งเนาะอู้เก็บเย็นๆนั่นน่ะละมาเลย
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยขึ้นมานี่พ่อแม่พี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
เบิ่งมาดามเพิ่นเก็บซะก่อนพุ่นน่ะเอ้ยอดบ่ได้ขั้นแขวจ้ะ
เดี๋ยว
มาเลยค่ะจัดไปเลยค่ะ
จัดเต็มนะจ๊ะ
ค่ะ
โดนๆสิได้ยินเสียงเครื่องบินจะตกใจพี่น้อง บ่ได้ยินโดนแล้วเรื่องของเรื่องอะเนี่ยเห็นบ่เราเริ่มแก่แล้วเฮาสิได้เอาแต่ยอดๆเพิ่นนี่เหี่ยวๆนี่เพราะว่าเพิ่นแก่
<laughs> อืม
เห็นบ่ เนี่ย เอาเนี่ยเห็นบ่เด็ดมันบ่ขาดเลย
บ่จ้ะเอาไปปลายเพิ่นอืม
ต้องเอาไปปลาย แม่น
มีดอกอะไรกินแซ่บเอาไปออม
วายนี่ก็วายบอกมา
อัน
ออมใส่หยัง
บ่จะบอกไปว่ามาวนใส่แต่เรื่องแนวกินพ่อแม่พี่น้องพากันเริ่มหิวข้าวเด้นี่
หิวข้าวได้นี่ หิวหิว
เพราะว่าพ่อเนี่ยมีไผได้กินข้าวจักคนอยู่พ่อ่แม่พี่น้องเลิกงานมาก็ขี่รถน้ำก้นกันเลย
บ มันได้กินเพิ่นโยนขนมให้กับพันได้กินน้ำเพิ่นอยู่ค่าแต่หยา
<laughs>
เพิ่นเอาขนมให้สองห่อพันได้กินอยู่ อืมได้เนาะนี่
งามงาม
จังสี่ละกระดองแซ่บคือกันนี่นี่รุ่นนี้แพทย์เคยดองแล้วก็น้องบอลไปเก็บ
อืม
ปีนั้นไปพอเล่าตอนสายแล้วจังซี่พี่จอย
เออ
แซ่บ เหี่ยวจังซี่ ดองมัน
อย่าย่านเด้อว่าบ่ได้เม็ดพ่อแม่พี่น้องบ่จักอึดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
โอ้ยนี่บองเอาเยอะแยะ เดี๋ยวสิเก็บเริ่มต้นมาจากนี่เด้อ
ค่ะ บ่ต้องย่านว่าสิบ่ได้เม็ดผักเสียนพ่อแม่พี่น้องจ้าพูด พูดน่ะงามๆพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งไกลๆเบิ่งมัดหน้ามาดามพร้อมพุ่นน่ะท่าเพิ่นเก็บพ่อแม่พี่น้องจ้ะพูดปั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 ดอุ้ย
เว้ย
<laughs> พูดน่ะ คันว่าเซียนเด็ดผักนี่ก็ต้องมาดามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเรื่องเร็วนี่
อันมีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับแซว อันที่เฮาเก็บผักบุ้งกันใช่ไหมที่เพิ่นที่แพทกับพี่จอยเก็บผักบุ้งอะจ้ะ
อืม จ้ะ
มาดามเจ้าคือสิดำหน้าไว้เนาะสุดยอดเลยจ้ะเพิ่นว่า
<laughs>
ตอบอย่างไวเลยดำหน้าจ้างสุดยอดเกี่ยวเขาวัดวัดงานพี่น้องเอ้ย บ่ต้องไปไสแล้วนะเกี่ยวเขาหนาดำหน้านั่น
ดำหน้าเก่งติ
ไหว
อีหลีบ่
อีสายปลายขี่แล้วเจ้า
ปาติโท
อีสายนะคะแปลว่าเก่งนะจ๊ะ
เจ้าคือ เจ้าคือคักใช่วะ
ไว้ผลคักเด้
ข่อยบ่ได้เรื่องหยังเลยข่อยดำหน้าบ่เป็น <laughs> ใจดำหน้าบ่เป็นพ่อแม่พี่น้อง
ข่อยละเก่งคักเด้อันนั้นมันเปื้อนดินบ่เอาเนาะ
อันอัน บ่
ไปเอาของคุณ
อันนั้นอันอันอันต้นกล้านั่นตีกันอยู่
เยอะ
แม่จนว่าไปไปไปขึ้นไปซะพะนะก่อนสิบ่ได้กินข้าวพะนะ
แต่ว่าถอนกาบ่เก่งผู้ใดอยู่ใกล้นี่ขอโทษนะจ๊ะเปื้อนเบิด ตีกากระจาย
เตะซะเตะซะ
เตะซะเตะซ้าย
โอ
บ่มีผู้ใดอยากอยู่ใกล้
้
แต่ว่าดำหน้าเกี่ยวข้าวนี่สุดยอดเลยพี่น้อง
สัวเสียนส่วนนั่นข้าตลกกะสัวสิเงยขึ้นมาเบิ่งหมู่ที่หน้าทำพด
เก็บบักพริกเก็บบักพริกกะลิง
หมู
ลิงห่ลับนะจ๊ะเก็บบักพริกนี่
ปฏิเต
สุดยอดเลยจ้ะ เก็บบักพริกนี่จ้ะได้ได้มือละสามสี่สิบโลแล้วจ้ะ โลละสิบบาท ไปพุ่นเนาะ
ไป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 อีกหมองนึงพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
ไป เว้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยไป
ไปจ้ะไปไปต่ออีกป่าหนึ่งจ้า ป่าติโทป่าติโท
ลุยเลย เอาลุยเลยลุยเลย
กำลังอวบมาป้าพ่อแม่พี่น้องมาหอดป่าหมองนี่แล้วพุ่น อือหือหยอดเพิ่นไหม
เบิ่งนี่วายนี่เพิ่นกำลังสิใหญ่
อวบอีหลีคักอวบ
เอาสวยเลือกได้เนาะมึงฟังเสียงเด็ดเด้อคันเพิ่นอ่อนๆเพิ่นก็สิฟังเสียงเด็ดเพิ่นก็สิ
ว้ายพุ่นน่ะ อันนี้กำลังอวบ อันนี้เพิ่งขึ้นไหมนี่
คุณน่ะ คุณน่ะ เอาจากคือมาว่นไก่ข่อยแท้มันขั้นเมื่อกี้บ่
<laughs> คนละขั้น
เพิ่นอยากฮู้ได้นี่ว่าเฮาเฮ็ดหยังไห้
<laughs> นี่คักจะได้
แล้วอยากถามแล้วอยากคุยนำมาคุยนำเพิ่นแหน่
อืม
ไห้ De,
<laughs>
de løg krasser. Kender du det? Nej, jeg gør ikke, og det var derfor, jeg tænkte, hvad plukker I mon? De løg krasser. Kan man godt lave uh, pesto?
กำลัง บอกกันอยู่จ้ะ
Ligesom ramsløg. Kender du ramsløg? De, de lugter løg også på den her. Ja.
<laughs>
จ้า
จัก <laughs>
วิเขาคือว่าเขาเก่ง
ไป เพิ่นว่าพวกเขาฉลาดคักพ่อแม่พี่น้องฉลาดทำมาหากินเขาว่า
สลาดครับพวกเธอคือหูว่ากินได้ ขับรถวนไปงึกไปงึกมาฉันขอโทษอีหลี
ขี่วนแล้ววนอีก
แพ้กะว่าเราเป็นหยังแล้วคือขับจิกจิกจักจักอยากหูว่าเธอเก็บหยังกันมาซะ
<laughs>
เธอหูจักบ่บ่ว่าฉัน <laughs> คนแคบบ่อยดิโคว่าฉัน คล้ายๆแปลเป็นบ้านเฮาเนี่ยแปลให้เพิ่นฟังเนี่ย
คือเก่งคือพากันเก่งคักแท้คือฉลาดคักแท้
คือว่าเก่งคักแท้ คือสลาดแท้บัดนี้
คือพากันฉลาดแท้ว่าซั่นเพิ่นถึงพ่อแม่พี่น้องฝรั่งเขาเจ้าเพิ่นถึง
ตัวนี้ เพิ่นถึง
เพิ่นถึงที่แบบว่าเฮา อาสิฟ้าไปไส
เอาไปโลด
คักแท้ดอก
หอคามหัวขอยไปโลด มามามาพี่มาพี่
<laughs> มาเบิ่งเบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ้านี่
กำลังอ่อนๆนี่เบิ่งเบิ่งกำลังอวบๆนี่
เบิ่งนี่เบิ่งเนี่ยนี่ อ้ายเอ้ยปั่นจักรยานระวังอ้าย
อย่ามาส้นแอวเอื่อยข่อยเด้อแอวเคสนะจ๊ะ
<laughs> คุณจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ปันสีเมื่อบ้านไอ้ที่พันสีถามเป็นหยังล่ะที่รัก จักรยานตั้มแอวว่าสิว่า
ไปนอนในไปนอนในจักรยานนวดไทย <laughs>
เพิ่นหังหวย เว้าพี่น้อง อันแพทย์ก็ขับรถขับรถเลิกงานแล้วขับรถน้ำกลนกันเนาะเอาของฝากจากพี่ปีให้พี่พี่ไปให้พี่จอยไปให้พี่จอย
จ้ะ
บัดนี้ก็ไปคุยน้ำไอทิศพี่จอย
เออ
เออมีแต่เรื่องเล่ามาดามเจ้านี่เรื่องเล่าเยอะจริงๆเรื่องเล่าเช้านี้เนี่ยเล่าไม่จบสักทีวันนี้นี่อันเล่าก็เลยวางไหนหัวก็คุยคุยกันกับเพิ่นก็เว้าเรื่องอีหยังนี่แหละเราหยังกันบัดนี้นี่บัดนี้พ่อพอแพทย์ว่าสิไป
<laughs> จะไปได้ฟังนำพ่อแม่พี่น้องจะข้าเต้าเข้าไปในบ้าน
บัดนี้เพิ่นมา อย่าพากันไปแซวผู้บ่าวเด้อว่าซั่น แพทย์ก็เลยว่าบ่แซวบ่แซว บ่ได้แซวเขาจักเทื่อแต่ว่าพวกฉันน่ะเป็นคนแบบว่าฮึบหลี่นะแม่พ่อแม่พี่น้องแปลว่าเป็นคน
มีสุภาพ
สุภาพมารยาทดีเห็นเขาปั่นจักรยานกะฮัลโหลใส่เขาเขามาเขามายางมายางเล่นยางยางเที่ยวกะ
อืม อ้าวก็สงสัยสิอยากให้ทักแล้วนี่เว้าซะก่อนนี่เนี่ยขี่สามรอบแล้วเนี่ย
สวัสดีเขา นั่นน่ะก็จังซี่ล่ะพี่น้องเนี่ย
เอ้ยผู้บ่าวพ่อแม่พี่น้องจ้า
ก็จังซี่ติ ก็สิบ่ให้เฮาทักกะจังได
แต่ขี่วันนี้สามรอบแล้วจนว่า
เออ
จะยืนทักโอ้ยเบิ่งนั่นพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เอาอีกจักหนูกนะ
งามจ้างามอู้สุดยอดอีหลีอู้แนมค่ะแนมกล้อง
อยากอยู่จังซี่ได้บ่
ได้ ไปโอเค
อยากสวยแบบว่าแบบเนี่ยนะเพิ่นได้เพิ่นโอ๊ยเจ้าก็ได้มาดาม
ยอด ยอดอวบงามขนาดนี้นี่พุ่นน่ะอื้อหือ
เฮ้ย
ว้าว
ขันแค้วนะจ๊ะขันแค้ว
เพิ่น คันคันแควพ่อแม่พี่น้องจ้า
เฮ้ยป่าผักมาดามอันแพทกับมาดามจอยสองมาดามมาสั่นแพทกับว่าสองมาดามอิสาสองมาดามเด้ว่าซั่นเพิ่นอิสา
สองมาดาม
เผื่อทุกอย่างเลยจ้ะทั้งกินทั้งเผื่อทั้งเก็บ เว้าเพื่อพร้อมเว้าบ่หยุด
หัวเราะเพื่อพร้อม
ทุกอย่างที่ขวางหน้า
เพื่อ
อันนั้นไปถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่เฟิร์นน่ะก็กำลังงาม
อือหือ เบิ่งแน่นี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง
เฟิร์น
เบิ่งเฟิร์นนี่
เฟิร์น
กำลังแตกขึ้นมานี่อุ้ยพุ่นน่ะ
ผู้ลังคนมันก็กินได้พี่จอย
แม่นบ่
เดี๋ยวข่อยสิพาจะไปเก็บวาลาบินะจ๊ะ
โอ้ยมาสร้างว่า
เฟิร์นอีกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าวาลาบิ
ให้ได้เห็นเนี่ย
ต้นยาวๆขึ้นอย่างนี้ละหักโชะโชะโชะเลยเพิ่นได้เพิ่นคันเบ้านั้นเฮ้ย
ว้าย ท่าทางชั่ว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 พ่อแม่พี่น้องจ้ะ
คันได้เบ้านั้นพี่น้องเอ้ย
คักแท้เด้อเนี่ย
คักแล้ว คันเพิ่นได้เบ้านั่นอันนี้คือว่าอ่อนค่ะพี่จอยเริ่มอ่อนๆคือใหม่ๆที่เฮาเก็บเลยเนาะ
แม่น กะ กำลังแตกขึ้นมา
อืม พาดนี่เบิ่งเพิ่นอดบ่ได้ผู้ลางคน
อือหือ คุณน่ะ
แล้วก็ใหญ่ไว้อยู่เนาะพี่จอยเนาะ
ง่ายค่ะ
นี่อันมองนี่ที่แพทมารีวิวพี่น้องจำได้บ่จ๊ะ ที่แพทมารีวิว <laughs> มารีวิวหยังหัวะ อัน มาดามเป็นพจมานนะแม่
โอ้
มาดามเอียดไปนี่ละนี่ละมารีวิวตัวนี้ละ
ว่า เขาว่าเจ้าไปเอาทั้งใดเจ้าคือไปย่างกันมันเป็นพจมานรอคือแท้ซะเด้อเด้
นี่ละนี่ละนี่ละขอยมารีวิวผักเสียนทั้งหลายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนี่ละ
อืม
มาดามเป็นพจมานเปิดเปิดคลิปขึ้นมากะนี่คือสถาน
เนี่ยเห็น
แห่งบ้านทรายทอง
ว้า
เด็ดไปกันสิเด็ดไปเก็บผักไปกัน เป็นแบบอ่อนนุ่มอ่อนเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นพจมานนะแม่กะสิบ่โชว์โชว์โชว์คือมาดามเห็ดกะสิลงหน่อยๆคือพจมานจังสิพี่น้องเอ้ย
อืม ค่อยๆค่อยๆเฮ็ดค่อยๆซ้อมเพิ่น
ค่อยๆเฮ็ด ลืมโตบัดนี้ก็เลยทกถอยกลับ <laughs> ลืมโตไปล้างทางล้างข้าว
จะ ตอนแรกว่าสิเขียนแซวพจมานอยู่พ่อแม่พี่น้องสักพักสักมาเพิ่นอดบ่ได้เพิ่นเอาอยู่ชาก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 
ถ้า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 นึกขึ้นได้โอ๊ยพ่อแม่พี่น้องกลับไปเป็นพจมานคือเก่า
บ่แม่นบ่แม่น
โอ้ยอยู่ในผ้าพจมานนะจ๊ะมาดามเพิ่นเด้เพิ่น
อืม
เงือดหลายอุ้ยงามค่ะเอาไปตั้งต้นทั้งนั้นมาเนี่ยนะงามคัก
สุดยอดอีหลี พุ่นน่ะมีตั้งแต่ยอดอวบๆอ่อนๆ
หากเราก็มาสิงกินเห็นบ่ หากเราก็กินเราก็อยากกินคือกัน ฝรั่งนั่งฝรั่งเมื่อกี้อันนั่งน่ารักเนาะ
อืม
Undskyld เพิ่นว่าฉันขอโทษเด้อเพิ่นว่าพวกเธอเก็บหยังกันว่าซั่นอยากรู้โอ้ยพวกเธอสลาดค่ะว่าซั่นเก่งแฮงว่าซั่น
สลาดคักเก่งคักรู้จัก รู้จักหากิน
เก่งค่ะ
หาเก็บหากิน
เห็นบ่พี่น้องจ๋าที่แพทย์เว้าอธิบายที่บอกว่าทายให้เบิ่งจังซี่เพราะว่าหยังฝรั่งเขาเขาเขาเอิ้นว่าหยังเขาแบบว่าเขาอึ้งเขาทึ่งในความสามารถของหมู่เฮาที่ว่าสามารถดัดแปลงเป็นอาหารทั้งที่พวกเขาก็บ่รู้จังซี่นะลางคนเนาะ
อืม
แต่อันที่จริงแล้วผักอันนี้ขึ้นชื่อแฮงเป็นผักที่ขึ้นชื่อมากเพราะมันมีในหนังสือพี่จอย
อืม
มีในหนังสือ
แต่บ่มีหนังสือผักคือเพิ่นพ่อแม่พี่น้องมีแต่หนังสือเฮ็ดเดี๋ยวสิได้มาเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิได้หามาคือกันพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
คุยบอกกันน้ำกันนี่แหละโอ้ย มันได้ว่ากันน้ำกันอันนี้จงไว้ก่อนเนาะ
<laughs> แม่นเอาลูกบวบพี่
เดี๋ยวเราก็มาเล่มเอาอ่อนใหญ่ๆ
พุ่นน่ะ
เอาอวบๆใหญ่ๆเดี๋ยวเราก็มาเล่มอีกเพื่อเราได้มาเล่มบ่คันถึงเราบ่ได้มาเล่มก็ให้เพิ่นเพิ่นลนน่ะแหม่เนาะ
แม่น
เฮาเหลือเอาแต่อวบๆปีหน้าเราก็จะได้มาเก็บมีหม่องมาเก็บสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่ง
แม่นจ้ะฟีนบอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพากัน
โอ้สุดยอดสุดยอดจ้ะ
อันนั้นยื่นมือออกมามาอันนั้นลาวซอยมาดามเฮ็ดอือหืออุดบ่ได้บ่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งมาดามเฮ็ดบ่กันเด้อพู้นน่ะเบิ่ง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 พู้นน่ะ
เนาะไปเอาก้อนนั่นให้แน่
พู้นน่ะ นั่นน่ะพู้นน่ะ
อุ้ยหายก็ใบอัน
ให้ก็ใบตองกรุงวาย
อือ อันหยังเนาะ
ใบตองกรุง
คือหยัง
ใบใบตองกรุงคือว่าอีหยังล่ะประเทศนี้
หยังแบบนี้
ข้อยคือว่าคือพาเว้าไปแล้วประเทศนี้
จักแล้วเขาก็บ่ฮู้นะเจ้า
ใบตองกรุงพะนะ
ดูดูสิคะเนี่ย
เบิ่งจ้าพู้นน่ะ
นี่คือยุงนะจ๊ะอันนี้คือยุง DENMARK
ยุ่งยาก <laughs>
ยุงยากกุดาโตบางใหญ่แต่กัดคนบ่เป็นนะพี่น้องจ้า
กัดคนบ่เป็นพ่อแม่พี่น้องกินผัก <laughs> ยุงกินผัก
เรากินยุงอยู่นี่กินผัก
ยุงฝรั่งกินขนมปัง <laughs>
ยุงฝรั่งกินขันเอ้ยยุงอิหยังปิงฝรั่ง
เอาปิงฝรั่งปิงฝรั่งกินขนมปังพ่อแม่พี่น้องจ้า
เออแพทย์ถามพี่จ้อยเรากินเลือดบ่ล่ะเพิ่นว่า ไปแต่อย่าหัวเอาทางใดอีกคะทางพุ่นบ่มา
<laughs> ไป
เอาทางใดมาอ้อมมา
ออกมาทางพี่ออกมาทางพี่
มายัง
ออกมาทางพี่
อ้อมมาทางที่เอาตรงไหนอีกโอ้ย
อันนี้ก่อนนี่คือบ่เอานี่เห็นบ่นี่นี่เห็นบ่นี่อวบๆนั่นอู้ยที่พุ่น
ใส่คะ โอ้ยได้จังตาข่อยเนี่ยบ่เห็น
เดี๋ยว
งามเนาะสุดยอดเลย
งามจ้ะงาม
ใส่อ่อนๆละอ่อนเอามาก้อนนี้นะจ๊ะ
พี่
นี่เอาก้อนนี้หน่อย
โอ้โหพุ่นน่ะ
นี่จ้ะ
พุ่นน่ะ
พี่น้องเลิศบ่คะ
ฟังเสียง
นี่สุดยอดบ่คะสุดยอดความงามมึงนะพุ่นนะอาสาบลาบอยู่นะมาเอามึงนี่จักหน่อยมาสิพาเมื่อแล้วนี่
นะอย่าทิ่มแม่ล่ะ
จะได้แต่เหี่ยออกจากมือข่อยข่อยเก็บ
เบิ่งก่อนนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อ
เอาก้อนนี้แน่ โอ๊ยมันบ่ทันได้อันแตกไหมมันมันกำลัง
อ๋อปล่อยเพิ่นไว้ซั่นพี่
มันกำลังอัน
พี่ยอดอวบๆเพิ่นไป
มาเอาอวบเฮานี่
พุ่นน่ะ อือ
สุดยอด
หักมันขนาดเนาะ
เสียงนี่ดังแต๊บแต๊บแต๊บดีค่ะพี่น้อง
ปานยางอันยางใส่เกือบอันเกือบขีบ
เออ เกือบเกือบเกี้ยเอ้ยเขาเอิ้นหยังก่อน เกี้ยรองเท้าเกี้ยหรือไหม
เกือบ แตะ
บ่
เกียจนภาษาไทยอะไร ผู้ใดพาเอิ้นรองเท้าแตะ
<laughs> โอ้ยมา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 เอาก้อนนี่ แล้วก็ก้อนนั่นแล้วก็สิผ้าเมื่อสิผ้าพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเบียร์เพิ่น
หืม มามามา
เบียร์เราหลาย ดงพักอันคุณ Enjoy Lifestyle กับมาดามเฮ็ดนี่จะแม่นหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
เอ้ยบ่อึดบ่อยากจักสิเก็บอันใดแน่
บ่อึดบ่อยากมามาสิพาไปเบิ่ง อันนี้ก็จงแล้วใบนี้ละ
พาไปเบิ่งเบี้ยผักเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
มันเต็มกระตาหน่อยลอยล้านมาสิพาไปเบิ่งเบียร์พัก
พุ่น
งามสุดยอดเนาะ
อืม เบิ่งธรรมชาติไปนำพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งกระบุงน้อยร้อยล้านกระตาน้อยพันแสนล้านหมื่นล้าน
พจมา
พาพจมานพจมานเร็วๆรถมาแล้วพจมาน
เอาพจมานไว้ก่อนนะรถ
พจมานยางหน้านั่งถาดยางน้ำหลังพ่อแม่นั่งเย็นพ่อแม่พี่น้องจ้า
ไปถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะดงขึ้นมากัน
พี่เห็นบ่พี่
นี่
แม่นหมดเลยจ้ะผักเสียนพี่น่ะยอดผักเสียนอ่อนๆน้อยๆพี่เต็มสับลาบบ่อึดแต่สิเก็บพ่อแม่พี่น้องจ้า
แม่นเบิดเลย เนี่ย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 แฟนเพิ่นเบิดเลย
พุ่นน่ะ นี่แม่นหมดเลยนี่เห็นบ่นี่
พูดนะยาวไปหอดพุ่น
กำลังขึ้นมานี่โอ้ได้สิเหยียบเพิ่นพี่น่ะ
เขียน
แม่นเปิดเลยเอาเอา
แม่นเบิดเลยจ้ะ
มึงแน่นี่ พุ่นน่ะ ผักเสียนเด้อนี่จ้าเด้อนี่ คักขนาดพุ่นน่ะ
นี่อีกกลุ่มหนึ่งกำลังสิใหญ่
อุ้ยพุ่นน่ะ พอดีแหละปลาทั้งพุ่นแกเฮาก็มาเก็บทั้งพี่พี่น่ะ
แม่น
พ่อแม่พี่น้องจ้า
บ่แม่นมีแค่นี้เด้อพี่น้องจ๋ามาเบิ่งเด้อ
พุ่นน่ะ สับปลาบอยู่พุ่นน่ะเบี้ยเพิ่นเด้อนี่เบี้ยผักเสียนเด้อนี่จ้าพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ
เบียร์ผักเสียนจ้ะ
พุ่นน่ะ โอ้เบิ่งอันเบิ่งอัน ตอเห็ดพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตะกี้เฮ็ดนั่งเริ่มเกิดได้
อืม
เกิดอยู่สองสอง เกิดหน่อยแท้แต่ว่า
<laughs> พุ่นน่ะจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดไอ้เกือกมาจ้ะ
ปีนั้น ปีนั้นเราขึ้นอยู่นี่แหละ
อืม
เนี่ยเนี่ยทายเกิดมาแล้วก็ไปทายผักเสียนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อเห็ดก็มีเห็ดหยังเห็ดบานเช้าเลยเห็ดว้ายเห็ดเต็มเลย
เออว้าย เฮ็ด
เห็ดอะไร
เฮ็ดอีหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
จักเห็ดอีหยังเด้อ
เห็ดอะไร
เห็ดใต้เบียร์
เห็ดตายเบียร์เห็ดปาดพุ่นน่ะแม่นหมดเลย เห็นบ่จ้ะมันสีเดียวกันสีเดียวกันกับเปลือกไม้พุ่นน่ะแม่มันนี่
เนาะ น่าสิเป็นเห็ดหม้อแล้วนะ
อืม
รถพระคำก็ยายจอย
หมดแล้วอุ้ย
อือผักเสียนกำลังใหญ่พี่จอย
สับลาบอยู่พุ่น โอ้พุ่นน่ะ
เสียนกำลังใหญ่
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
เห็ดก็งามคักเนาะ
เออ พุ่นน่ะเฮ
งามคัก้จ้ะทากก็ยังไม่กล้ากินเลยพี่จอยทากนอนเฝ้าบ่กิน
ย
บ่มีน้อยแตะเลยแสดงว่าเห็ดเบียร์คักๆบ่มีห้อยทากห้อยสัตว์หยังกินเลยเนาะ
โอ้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเบิ่งดอกเพิ่นพุ่นน่ะ
อืม
สีน้ำตาลชัดแจ้ง
เห็ดนั่งร่มลากออกหน่อยนึงเห็นปะ
เฮ้ยโอ้
นั่นน่ะ
เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง
อืม
พุ่นน่ะอือหือตัวทากยังบ่กล้ากินเลยตัวทาก
บ่ นี่คือโตทาก
<laughs> สีเดียวกันกับเห็ดเลย
นี่เห็ด บ่กล้าแตะแล้วว่าย้านตายแล้วว่าขนาดเราบ่มีเลือด
<laughs> พุ่นน่ะนอนเฝ้าพ่อแม่พี่น้องอู้ยเห็ดสับหลาบเพิ่น
<laughs> ข้างหลังน่ะก็เป็นผักเสี้ยน
เบิ่งพี่ เบี้ยผักเสียนแม่นหมดเลยพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะซาบลาบลงไปพุ่น
แม่นเบิด มาพี่อีกนะมาพี่อีกนะเต็มเลยนะ
อุ้ย พุ่น พุ่นพ่อแม่พี่น้องเห็ดนางรม พุ่นอยู่ในกาบไม้พุ่นจ้ะพุ่น เห็ดนางรมจ้ะ สุดยอดอีหลี
อันนี้ส่งสีใหญ่ให้เฮาได้เก็บอยู่ถ้าฝนมาตอนเนี่ย
แม่นอยู่
หลายคักพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
อื้อหือ
พจมานสว่างพาป่าพามาดูเบี้ยผักเสียน
เบี้ยผักเสียน
ต้องเว้าให้มันแบบว่าอันนี้แน่หน่อยนึงเบี้ยกับบ่เบี้ยเบี้ยผักเสียนเพิ่นว่า
เบี้ยผักเสียนพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
เว้าให้มันแบบว่าน่าค้นหานะพี่น้องจ๋านี่
ก็เป็น
นี่เต็มเลยจ้ะเบี้ยผักเสียน
อื้อหือ
นี่ใช่หมดเลย <laughs> ว้ายเว้าเว้าไปเว้ามาขึ้นเหนือไปสุพรรณ
พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องนี่แมนหมดเลยเนี่ย
แม่นแม่นเบิดเลย
แมนหมดเลยพุ่นนะจ้ะแมนหมดเลย
ต้นใหญ่เพิ่นก็ใหญ่ต้นเพิ่นกำลังเต็มเลย
เห็นบ่พุ่น เพิ่นย่านพ่อแม่พี่น้องกันเบิ่งมันเบิ่งบ่ออกพุ่นน่ะพุ่นน่ะต้นใหญ่เพิ่นเห็นบ่พุ่น
แม่น
งอนแล้ว
มาพี่อีกหน่อยนึงนะ
อืม
ให้เพิ่นเบิ่งให้เพิ่นเหลือใจเนี่ย
พุ่นน่ะทางพุ่นน่ะ ยัง
มาเบิ่งให้เหลือใจนะ
มาเบิ่งให้เหลือใจไปเลยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูให้สะใจไปเลยพุ่นน่ะ
ดูให้สะใจไปเลย
ป่านี้ป่ามาดามพ่อแม่พี่น้อง
นะ
ป่ามาดามเห็ดมาสลุม
นี่กับคุณ Enjoy Lifestyle in Denmark
โอ้
นี่ใช่หมดเลย แต่ว่าเราสิใหญ่บ่เราหำไหมคุณอ่ะใหญ่ๆก็มีเอาแม่เด็ดไหมเก็บไหม
เบียดกันอยู่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
เอาบ่เก็บเลย
เก็บไปเลยจ้าเก็บเลยเอาหลุดเอาหลุด
เอาอยู่บ่
บุญแล้วพุ่นพุดบ่ได้
โอ้ย จะเอาไว้จะ อัน
นี่มันเหลือเอาเอาปัวเพิ่นอืมพุ่นน่ะ
อืมเอาบัวเพิ่นข้างในก็มีอีกเด้ไว้นั่นเหยียบแล้วแล้วขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ
หลายอยู่ดอกหลายอยู่ดอก
เอ้ยแล้วหลายแล้วบ่ตายย้อนดอก
พี่ก็พี่
ใส่
พี่น่ะ
เต็มอยู่นี่เป็น
อือหือ
เป็นเบี้ยเป็น สับลาบสับเล่พูน่ะแมนเบิดเลยน่ะเบี้ยเพิ่น้
เอ ยเบียร์เพิ่นแม่นหมดเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แมนเบิดเลยจ้ะแมนเบิด
พุ่นน่ะ
เต็มเลยทางในพุ่นอีกนะเจ้า
โอ้ยไปไปพ่อละละพ่อละละเมียเฮียนหาเมียมากินข้าวพ่อแม่พี่น้องจ้า
พอแล้ว พ่อเพิ่นหิวข้าวเด้นี่
เพิ่นหิวข้าวเล่งกันแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ไปไปไป
มื้อนี้คลิปอันเก็บผักเสียนกสิฝากไปซ้ำนี้แล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามันๆม่วนๆฟินๆน้ำกันกับมาดามเห็ดมัสลุม Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
เป็น พจมานพจมานเด้อมื้อนี้เด้อ
พจมานเพิ่นเป็นพจมานนั่งนั่งเย็นนะนั่งเย็นยางน้ำก้นพจมานพ่อแม่พี่น้องจ้าเอาละจ้ากราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้าเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปกด
อืม
Subscribe เบิ่งหนังขายยา
แชร์ไปรัวๆ
ให้มาดามเห็ดมาสลุมกับ Enjoy น้ำเด้อจ้าเด้อ
จะได้มีกำลังใจ
เพื่อเป็นการสนับสนุนสองสาวเฮฮาปลาแตกจ้า
แมนจ้าเฮฮาปลาแตก
ไปแล้วจ้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดี รักนะจุ๊บๆเด้อจ้าเด้อ